ผ้าฝ้ายขิดหมักโคลนผืนนี้นะคะ เป็นลายพิเศษนะคะ เป็นลายลิขสิทธิ์ค่ะ ลายดอกรวงผึ้งค่ะ ต่อหัวด้วยผ้าลายสายฝนนะคะ เป็นขิด 85 ไม้นะคะ แล้วก็ใช้ฝ้ายเด้งๆนะคะ ฝ้ายพรีเมียมในการทอนะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือ 1,900 บาท จากราคาท้องตลาดทั่วไป 2,800 บาท สามารถจับนุ่งได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แบบจีบหน้านางนะคะ เนื่องจากผ้าเขามีความนุ่มพลิ้วนะคะ และเงาวาวมากนะคะ เป็นฝ้ายเกรด A นะคะ เวลาจับนุ่งที่จะสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นลายพิเศษด้วย อันนี้นุ่งจีบหน้านางนะคะ แบบนี้แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนลงไปแล้วเราจะใช้เข็มขัดคาดทับนะคะ คาดทับได้ค่ะ ผ้าเขานุ่มพลิ้วมากนะคะ ผ้าฝ้ายรุ่นนี้นะคะ เป็นเรียกว่าฝ้ายเด้งๆค่ะ ราคาพิเศษมากๆนะคะ แล้วรับวันนี้นะคะพี่ๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เราลดราคาพิเศษให้แล้วนะคะ เรายังได้รับนะคะ คูปองส่วนลดไว้เป็นสะสมอีกนะคะ ทุก 1,000 บาทได้รับคูปองสะสม 50 บาท อย่างผืนนี้ 1,900 บาท เราจะให้คูปองไปเลยนะคะ สะสมในคราวต่อไป 100 บาทเลยนะคะ ผืนนี้ 1,900 นะคะ จากท้องตลาด 2,000 บาทค่ะ จับนุ่งได้สวยๆแบบนี้และนะคะ ถ้าเผื่อผ้ายาวเกินไปเราสามารถพับชายเข้าไปนะคะ พับชายเข้าไปตามความสูงที่เราต้องการค่ะ แล้วก็จับนุ่งได้ง่ายๆนะคะ อย่างอันนี้คือการเป็นเหมือนจับนุ่งผ้าถุงป้ายง่ายๆค่ะ นะคะ ผ้าหมักโคลนนิ่มๆและเป็นผ้าฝ้ายเกรดพรีเมียมนะคะ ผ้าที่ได้เนี่ยสามารถจับนุ่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จับนุ่งได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ ผ้าถุงป้ายนะคะ ได้ความยาวตามที่เราต้องการ ปรับนะคะ จับชายเก็บให้เรียบร้อยค่ะ นุ่งได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ และต่อไปเป็นการนุ่งแบบตะเบงมานนะคะ ใช้หัวรัดซิ่นเก๋ๆด้วยนะคะ แล้วก็ม้วนชายผ้าเข้าไปนะคะ ด้านบนตามความยาวที่ต้องการนะคะ เหน็บชายด้านหนึ่งเข้าไปที่เอวเรานี่ค่ะ ม้วนเก็บแบบนี้ให้เป็นจีบนะคะ แล้วก็เอาหัวรัดซิ่นร้อยเข้าไปนะคะ ร้อยเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ ม้วนเก็บนิดนึงนะคะ จะได้ร้อยเข้าไปหัวละซิ่นง่ายขึ้นค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจผ้าชิ้นใดนะคะ แอด ID Line ใต้โพสต์นี้เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหม แล้วก็ลดราคาพิเศษกันมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ 20-40% บางผืนกว่า 50% นะคะ และตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนะคะ ทุกการซื้อ 1,000 บาท ได้รับคูปองสะสมส่วนลดอีกนะคะ เป็นโปรที่ 2 นะคะ 50 บาทนะคะ พี่ๆไม่น่าจะต้องพลาดแล้วค่ะ ต้องรีบจอง